ลูกเดือยนะคะ ดีสุต่อสุขภาพคือลดไขมันนะคะ ดูดซับไขมันนะคะ เพราะฉะนั้น นะคะ อันน้ำก็มีประโยชน์นะ เราก็จะพยายามเต็มที่ลดน้ำหนัก <laughs> ควรจะกินต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าคุณหมออยากให้ลดน้ำหนัก อืม เข้ากันอยู่ค่ะ ผู้ใดเอาลองเอาแปลงประยุกต์ใส่ มาเด้อค่ะนะคะ สุกี้วันนี้กินสุกี้ค่ะ ตอนเที่ยงนะคะ สุกี้อร่อยนะคะ อร่อยยั่วๆนะคะ มีลูกเชียเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ ได้สุกี้ค่ะ ได้สุกี้นะคะ แซ่บๆเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินสุกี้ ยั่วๆค่ะ แซ่บ วันนี้ห่อข้าวก็มีค่ะ แต่ว่าอยากเปลี่ยนเมนู คือว่าอันเนี้ย อืม เข้ากันอยู่ค่ะ ผู้ใดเอาลองเอาแปลงประยุกต์ใส่ลูกเดือยนะคะ ดีสุต่อสุขภาพคือลดไขมันนะคะ ดูดซับไขมันนะคะ เพราะฉะนั้น นะคะ อันน้ำก็มีประโยชน์นะแซ่บยกโป้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ลูกเดือยนะคะ ดีสุต่อสุขภาพคือลดไขมันนะคะ ดูดซับไขมันนะคะ เพราะฉะนั้น นะคะ อันน้ำก็มีประโยชน์นะควรจะกินต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าคุณหมออยากให้ลดน้ำหนัก อืม เข้ากันอยู่ค่ะ ผู้ใดเอาลองเอาแปลงประยุกต์ใส่เตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ ได้สุกี้ค่ะ ได้สุกี้นะคะ แซ่บๆนะคะ ผู้ใดอยากกินสุกี้ เราก็จะพยายามเต็มที่ลดน้ำหนัก <laughs> ครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ ได้สุกี้ค่ะ ได้สุกี้นะคะ แซ่บๆเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินสุกี้มึงเด้อค่ะ กินลูกเดือยกับทุกอย่าง <laughs> คลุกกับข้าวก็อร่อยนะคะ นะคะ ไปตรวจมาแล้วนะคะ ผลเลือดดีค่ะ ตัวตัวสุ เราก็จะพยายามเต็มที่ลดน้ำหนัก <laughs> แต่ปรากฏว่า โอเคค่ะ ดีทุกอย่างนะคะ แต่เพื่อดีกับสุขภาพเขาก็ เราก็จะพยายามเต็มที่ลดน้ำหนัก <laughs> เราก็จะพยายามเต็มที่ลดน้ำหนัก <laughs> ว่าลูกเดือยนะคะ ดีต่อสุขภาพคือลดไขมันนะคะ ดูดซับไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันน้ำก็มีประโยชน์ชิ้นค่ะ นะคะ มีลูกชิ้นมีหมูสับนะคะ หมูสับนะคะ มันมีไส้สุกี้ชิ้นค่ะ นะคะ มีลูกชิ้นมีหมูสับนะคะ หมูสับนะคะ มันมีไส้สุกี้ เราก็จะพยายามเต็มที่ลดน้ำหนัก <laughs> มีมีลูกเดือยนำด้วยค่ะ ควรจะกินต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าคุณหมออยากให้ลดน้ำหนัก สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องชาว วันนี้ห่อข้าวก็มีค่ะ แต่ว่าอยากเปลี่ยนเมนู คือว่าอันเนี้ยชิ้นค่ะ นะคะ มีลูกชิ้นมีหมูสับนะคะ หมูสับนะคะ มันมีไส้สุกี้ชิ้นค่ะ นะคะ มีลูกชิ้นมีหมูสับนะคะ หมูสับนะคะ มันมีไส้สุกี้แต่ปรากฏว่า โอเคค่ะ ดีทุกอย่างนะคะ แต่เพื่อดีกับสุขภาพเขาก็ครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ ได้สุกี้ค่ะ ได้สุกี้นะคะ แซ่บๆเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินสุกี้ควรจะกินต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าคุณหมออยากให้ลดน้ำหนักปีน้ำค่ะมื้อนี้สุกี้ ควรจะกินต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าคุณหมออยากให้ลดน้ำหนักแซ่บยกโป้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบค่ะ สุขภาพดีนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็กินได้ทุกอย่าง <laughs> แต่ก่อนเนี่ยกินเราก็คิดยากว่า กลัวไขมันเกินนะคะ น้ำตาลน้ำตาลเกินนะคะ ควรจะกินต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าคุณหมออยากให้ลดน้ำหนัก อืม เข้ากันอยู่ค่ะ ผู้ใดเอาลองเอาแปรงประยุกต์ใส่ลูกเดือยนะคะ ดีสุต่อสุขภาพคือลดไขมันนะคะ ดูดซับไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันน้ำก็มีประโยชน์ควรจะกินต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าคุณหมออยากให้ลดน้ำหนัก อืม เข้ากันอยู่ค่ะ ผู้ใดเอาลองเอาแปรงประยุกต์ใส่ เราก็จะพยายามเต็มที่ลดน้ำหนัก <laughs> แต่ปรากฏว่า โอเคค่ะ ดีทุกอย่างนะคะ แต่เพื่อดีกับสุขภาพเขาก็นะคะ กินดีกับสุขภาพนะคะ แต่ว่าเอาเม็ดเม็ดลูกลูกเดือยมาอยู่ค่ะ ลูกเดือยเอามาอยู่เดือย อ่ะเขาบอกว่า ยั่วๆแซ่บนะคะ กินดีกับสุขภาพนะคะ แต่ว่าเอาเม็ดเม็ดลูกลูกเดือยมาอยู่ค่ะ ลูกเดือยเอามาอยู่เดือย อ่ะเขาบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องชาวสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องชาวค่ะน้ำเขากับประเทศถิ่นนะคะ ลงไปด้วยนะคะ ลูกเดือยนะคะ กินดีกับสุขภาพนะคะ แต่ว่าเอาเม็ดเม็ดลูกลูกเดือยมาอยู่ค่ะ ลูกเดือยเอามาอยู่เดือย อ่ะเขาบอกมึงด้วยค่ะ กินลูกเดือยกับทุกอย่าง <laughs> คลุกกับข้าวก็อร่อยนะคะ นะคะ ไปตรวจมาแล้วนะคะ ผลเลือดดีค่ะ ตัวตัวสุครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ ได้ซุกี้ค่ะ ได้ซุกี้นะคะแซ่บๆนะคะผู้ใดอยากกินซุกี้ชิ้นค่ะ นะคะ มีลูกชิ้นมีหมูสับนะคะ หมูสับนะคะ มันมีไส้สุกี้ อืม เข้ากันอยู่ค่ะ ผู้ใดเอาลองเอาแปลงประยุกต์ใส่ภาพดีนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็กินได้ทุกอย่าง <laughs> แต่ก่อนเนี่ยกินเราก็คิดยากว่า อ่ากลัวไขมันเกินนะคะ น้ำตาน้ำตาลเกินนะคะว่าลูกเดือยนะคะ ดีสุต่อสุขภาพคือลดไขมันนะคะ ดูดซับไขมันนะคะ เพราะฉะนั้น นะคะ อันน้ำก็มีประโยชน์นะ วันนี้ห่อข้าวก็มีค่ะ แต่ว่าอยากเปลี่ยนเมนู คือว่าอันเนี้ย